สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ทรงพลังเรื่องหนึ่งกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่พอทำอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย มันกลับสร้างการเปลี่ยนแปลงและแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ หลายคนน่าจะคุ้นหูเนื้อเพลงท่อนนี้กันนะครับ มันเหมือนเป็นการตั้งโจทย์ให้กับชีวิตเลยว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความหมาย แล้วก็สร้างผลกระทบดีๆ ทิ้งไว้ข้างหลัง คำถามก็คือ แล้วเราจะสร้างผลที่งดงามที่ว่าเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะ เรื่องราวที่เราจะมาดูกันในวันนี้แหละครับ อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบนั้นก็ได้ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลย เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรท้องถิ่นเล็กๆ แห่งหนึ่ง แถวย่านสะพานควายครับ ที่นี่มีสมาชิกอยู่แค่ประมาณ สามสิบ กว่าคนเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับที่นี่ก็คือแนวคิดของพวกเขาครับ คือแทนที่จะตั้งโบสถ์แล้วรอให้คนเดินเข้ามาหาเฉยๆ พวกเขากลับเลือกที่จะเดินออกไปหาผู้คนในชุมชนเลย เน้นการลงมือทำเข้าไปช่วยเหลือแบบถึงตัว แล้วกิจกรรมที่พวกเขาทำเนี่ยก็หลายๆ มากๆเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เชื่อมต่อกับเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดสายตา แล้วก็แจกแว่นให้ฟรีๆ เปิดคลาสสอนภาษาอังกฤษ มีเวิร์กช็อปศิลปะ หรือบางทีก็คือลงไปจัดกิจกรรมนมัสการกันริมถนนเลยครับ และพวกเขาก็มีเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะ ที่เอาไว้ใช้ฝึกสมาชิกให้ทำงานได้ง่ายขึ้น เขาเรียกเทคนิคนี้ว่าวาดสะพานครับ ซึ่งมันถูกออกแบบมาเพื่อใช้แบ่งปันเรื่องราว แล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมาก จุดเด่นของเครื่องมือนี้เลยก็คือความกระชับครับ เพราะมันถูกออกมาให้สามารถเล่าเรื่องราวที่เป็นแก่นสำคัญได้จบภายใน เจ็ด นาทีเท่านั้นเอง คือคุยกับใครก็ได้ที่เจอเลย และจากกิจกรรมพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เราได้เจอกับบุคคลสำคัญของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือ ลุงน้อย คุณลุงวัย หกสิบเจ็ด ปี ที่เรียนจบชั้นป .สี่ ครับ ลุงน้อยได้รู้จักกับคริสตจักรเป็นครั้งแรก ก็จากกิจกรรมแจกแว่นตานี่แหละครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่นะครับ เพราะถึงแม้ว่าทีมงานจะแวะเวียนไปเยี่ยมไปพูดคุยติดตามผลทุกอาทิตย์เลยนะ เป็นเวลาหลายเดือน แต่ว่าลุงน้อยก็ดูเฉยเมยมาก แทบจะไม่มีการตอบสนองอะไรกลับมาเลยครับ แต่ด้วยความที่ทีมงานไปหาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ใส่ใจจริง ๆ ในที่สุดการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งมันก็ค่อยๆ เกิดขึ้นครับ จากคนที่เคยดูเฉยเมยเนี่ยก็เริ่มมาโบสถ์ทุกสัปดาห์ จากคนที่เคยเงียบๆก็เริ่มกล้าพูดคุยในกลุ่มมากขึ้น แล้วก็จากคนที่ไม่เคยเชื่อมโยงกับเรื่องพวกนี้เลย ก็เริ่มเรียนรู้ที่จะอธิษฐานแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ทีนี้เรื่องมันก็มาถึงจุดที่น่าลุ้นมากครับ คือทีมงานได้ให้หนังสือยอห์นกับลุงน้อยไป พร้อมกับให้การบ้านว่าให้ลองไปอ่านบทที่ สอง ดู แต่ลึกๆแล้วเนี่ยทีมงานก็แอบคิดในใจกันนะว่า เอ๊ะ ลุงน้อยจะอ่านจริงๆหรอ แล้วนี่คือจุดเปลี่ยนที่มันน่าทึ่งมากเลยครับ สัปดาห์ต่อมาลุงน้อยกลับมา แล้วไม่ใช่แค่อ่านนะ แต่สามารถเล่าเรื่องราวในบทนั้นได้แบบเป๊ะๆเป็นฉากๆเลย แถมยังจำรายละเอียดสำคัญได้ด้วยว่า ในงานเลี้ยงนั้นน่ะมีโอ่งหินอยู่ หก ใบ คือไอ้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างจำนวนโอ่งหินหกใบเนี่ยนะครับ ที่มันเป็นเครื่องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่า ลุงน้อยไม่ได้แค่อ่านมันผ่านนะ แต่ว่าได้ซึมซับเรื่องราวเข้าไปแบบลึกซึ้งจริง ๆ ซึ่งมันก็สร้างความประทับใจให้กับทีมงานทุกคนมากๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครั้งนั้น มันก็ได้นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่จับต้องได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของลุงน้อยไป แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย ความรักในการอ่านที่เพิ่งค้นพบเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตลุงน้อยไปในหลายมิติเลยครับ ลุงน้อยอ่านหนังสือย้อนจนครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด บทเลยนะ แล้วทักษะการอ่านการเขียนของแกก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด แกแสดงความรู้สึกขอบคุณแล้วก็มีความสุขมากๆ ที่ได้เรียนรู้ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แกได้กลายเป็นสะพานที่เชื่อมไปสู่ชุมชนของตัวเองครับ คือตอนนี้ลุงน้อยเริ่มไปชวนเพื่อนบ้านในชุมชน ให้มาร่วมกลุ่มพูดคุยกันทุกสัปดาห์แล้วครับ จากคนที่เคยเป็นแค่ผู้รับความช่วยเหลือ ตอนนี้แกได้กลายเป็นคนที่หยิบยื่นแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่น เป็นคนสร้างแรงกระเพื่อมในแบบของตัวเองขึ้นมา เรื่องราวของลุงน้อยเนี่ยมันได้แสดงให้เราเห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในหลักการบางอย่างนะครับ เราจะมาลองดูกันว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งนี้เกิดขึ้นได้ หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าหัวใจของผู้เลี้ยงครับ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆ มันก็คือหลักการของการดูแลเอาใจใส่คนอื่น ด้วยการลงมือทำอย่างอดทน แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนั่นเอง เราสามารถสรุปส่วนประกอบสำคัญของหลักการนี้ได้ สาม ข้อเลยครับ ข้อแรกคือความสม่ำเสมอ คือการไปเยี่ยมไปหา สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าไม่เคยขาด สอง คือความเอาใจใส่ คือการลงทุนด้วยเวลาและความสนใจในตัวคนคนหนึ่งจริง ๆ และสุดท้ายข้อที่ สาม คือการมองเห็นคุณค่าครับ คือการเชื่อมั่นในศักยภาพของใครสักคน แม้ในตอนที่เขายังไม่ได้แสดงมันออกมาให้เราเห็นก็ตาม ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความพยายามที่ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่น่ากลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า แล้วการกระทำเล็กๆ แต่สม่ำเสมอของเราในวันนี้ จะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ขึ้นมาได้อย่างไรบ้าง